สีโป้ลายแข็งยังกะเหล็กสวัสดีครับผมมาเจอกับช่างหนุ่มประธานสุธรรมาแชร์ประสบการณ์ด้านงานซ่อมสีเช่นเคยนะครับหลังจากก่อนหน้านะครับผมได้ใช้สีโป๊เนื้ออลูมิเนียมนะครับ อุด รูไฟเลี้ยวนะครับซึ่งมันก็ถือว่าใหญ่ใหญ่มากนะครับก็ทุบนะครับก็หลายทีเหมือนกันกว่าจะแตกนะครับทีนี้ก็เลยมาลองแบบรูเล็กๆลักษณะมีแอ่งแบบนี้ดูบ้างนะครับตัวนี้ก็คือเป็นรูพวกกิ๊บ ยึดกันชนอะไรประมาณนี้นะครับก็ขัดกระดาษทรายเปิดแผลถึงเหล็กนะครับขัดเบอร์แปดสิบแล้วก็เอากระดาษกาวปิดไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็ใช้สีโป๊เนื้ออลูมิเนียมก็คือมีแบบความแข็งสูงนะครับมีความแข็งสูงเอามาลองอัดรูนี้ดูบ้างนะครับผมว่าพออุดอัดเข้าไปแล้วนะครับผมการยึดเกาะการปิดรูนะครับ ประสิทธิภาพจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็คือต่างประเทศเขาใช้พวกสีโป๊พวกนี้นะครับที่มีความแข็งสูงๆเนี่ยเอาไว้อุดรูกันนะครับคุณผู้ชมผมได้ของมาใหม่นะครับแต่ว่ายังไม่มีจำหน่ายในช่วงเวลานี้นะครับผมตอนนี้อยู่ในระหว่างการทดสอบอยู่นะครับนี่ก็ปิดลงไปเลยนะครับแล้วก็รอปล่อยทิ้งไว้ให้แห้ง นี่มาดูเนื้อที่มันแห้งนะครับเนี่ยผมทำแบบเป็นจะงอยแหลมๆไว้นะครับผมว่าตรงส่วนปลายที่มันแหลมเนี่ยมันจะมีความแข็งแค่ไหนอันนี้ก็จะพักทิ้งไว้ก่อน นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ลองทดสอบขูดขีดอะไรดูนะครับก็คือแบบ ความรู้สึกนะครับเนื้อมันร้อนมากตอนที่มันจะแห้งนะครับเนี่ยพอมันแห้งแล้วก็ ฟังครับ นี่เหมือนเอาเหล็กมาเคาะเหล็กเสียงดังยังไงอย่างนั้นนะครับก็ขัดถามว่าพี่น้องถามว่าขัดด้วยกระดาษทรายอะไรก็กระดาษทรายทั่วไปนะครับผมเบอร์แปดสิบก็เป็นกระดาษทรายขัดแห้งขัดด้วยเครื่องนะครับ สีโป๊พวกนี้เราไม่ได้โป๊บริเวณกว้างอยู่แล้วนะครับเราจะโป๊อุดรูเฉพาะแผลนะครับขัดนะขัดยากนะครับขัดยากเพราะว่ามันแข็งมากแต่ว่าเราก็ขัดไม่ได้ขัดเยอะอ่ะเสร็จแล้ว มาลองทุบดูนะครับรูนี้รูนี้ใหญ่มากนะครับก็ทุบหลายทีกว่าจะกว่าจะแตกก็มาดูรูนี้บ้าง ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมพิจารณาเอานะครับผมผมก็มีหน้าที่ ทดสอบทดลองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมเราก็จะทุบจนกว่าจะแตกจะหลุดอ่ะก็จะหลุดออกมาอย่างนี้แต่ตัวที่มันอุดรูไว้ก็ยังอยู่นะครับตัวที่อุดรูไว้ก็ยังอยู่ตัวด้านบนมันก็กระเทาะหลุดออกไป ก็จะประมาณนี้นะครับก็จะประมาณนี้ความแข็งความยึดเกาะของมันนะครับก็ทนแรงค้อนได้หลายหมัดอยู่ทีเดียวนะครับ พี่น้องอยากให้ผมใช้สีโป๊เนื้ออลูมิเนียมสีโป๊เหล็กตัวนี้ไปโป๊อุดรูอะไรบ้างคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจัดให้นะครับผมอยากให้เอาไปอุดรูอะไรคอมเมนต์ได้เลยนะครับผมไว้คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับอ๋อยังไม่จบดิอ่ะไอ้ก้อนนี้ไอ้ก้อนนี้ที่เป็นจะงอยแหลมๆเนี่ยมาดูความแข็งของมัน นี่ครับแข็งมากอ่ะเอาจะงอยไอ้แหลมๆเนี่ยขูดนะครับอันนี้ก็คือเป็นถังสองร้อยลิตรที่เขาพ่นสีมาเห็นไหมครับมันสามารถจิกสีเข้าไปแบบเหมือนเอาเหล็กมาขูดยังไงอย่างนั้นเลยนะครับความแข็งของมัน ก็คือแข็งแข็งพอสมควรนะครับคุณผู้ชม นะครับอย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าอยากให้ผมนะครับใช้สีโป๊ตัวนี้เอาไปอุดรูอะไรบ้างคอมเมนต์มาได้เลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ